ใหญ่ใหญ่ โอ้โหพี่ภูพี่ภู
มาเล่นหน่อยจะถึงแล้วจะฝืนเดี๋ยวปาก
ให้มันเล่นเล่นหน่อย ไซส์อ่ะ ไซส์กี่อ่ะ อืมอู้
ไม่มีปลา เออได้
มันมันปล่อยเยื่อไปแบบเซ็ตตี้
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
ไปดูเลย
ตะโขตะโขตะโขเดียว ได้รู้โย่ลอยโว้ย
ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ ว่า
คู่เรา
แข็งแล้วตา
สีอะไร
สีชมพูครับ
รีบเปลี่ยน
แข็ง เอาแล้วครับโดนสองคันติดครับ
โดนอะไรกันแน่เนี่ย
เออ
พลังปีศาจ
พลังแข้งไก่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไปเล่นแค่ไก่อะคันคัน
ไอ้ไอ้ไอ้เบื่อ
ไปพักก่อนได้เลยนะครับ
ตายตาย
ไม่ปลาไม่กัดเยอะเลย โอ้ยรู้ว่า
สวยสวยใสสวยใสสวย
สวยครับน้ำเช้าครับน้ำเช้า
ใสสวย
น้ำเจ้าครับ
จ้างฮุกครับจ้างฮุก
อย่าลืมซื้อเหยื่อด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เปียกว่านาหูกัดพวกนี้วะ มันตกใจผมแน่โอ้ย
เรือคนเรือ
โอ้ย โอ้ย
ดูดูเหยื่อ
อย่าอะไรครับ
เหยื่อเพื่อน เหยื่อผมครับเหยื่อผมครับ สลิง อย่างนั้นไหม อ๋อมันกินสองมันกินสองตา
อ๋อ ไอ้ยะยะยะ อืม อืมแข็งแข็ง อืม
กันไม่ไหมจัง
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม โอ้ โอ้ยาลุด เฮ้ย เอาลุด เอา เฮ้ยไอ้ยา
ไม่ต้องการนี่เรากินกองมันยิ่งนะ
ไปแน่นอนแล้ว
เมียไม่ด่าแล้ว
เย้
เอาแต่เราสองคนลูกพี่
อ๋อ ถ่ายอยู่ หนูอะไรหนู หนูอะไรหนูนี่อะไรนี่ โอ้ย <laughs>
ทำนี้
เป็นไงบ้างครับวันนี้วันแรก มาทะเลตรัง
ก็เข็ดแขนครับ
ปวดแขนเหรอ
ครับ
อืมโอ้ย ทะเลตรัง
ไม่ผิดหวังแต่ต้องขยันด้วยนะครับ
อืม
ถ้ามาหลับใส่เบิร์ดนิรมิตไม่ได้ครับ
วิวสวยมาก แดดยามเช้า กลางเรือเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ของคนนี้ครับ
ติดข้างเหรอวะ ทำไมข้างเขาเยอะจังนะตัวนี้
ยาแค่หลุดแล้วแค่หลุดแล้ว อ้า โอ้อินซีอินซีอินซี
ระวังปั้นระวังปั้นระวังปั้น
ครับครับดูอยู่ดูอยู่พี่
ลูกปีก็ที่ลูกปีก็ที่
ใครว่างก็ช่วย
ใครว่างช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
ไอ้ลูกผู้ไปกันนะลูกผู้ไปว่าเนี่ย
โอ้ยให้มันนั่นน้ำอ่ะ
โอ้
ปิดเป๊ะกันเลย
มาเน่ไหม
แข็งเหงาไปแต่ โกงมันจะแยงแข็งกันนะ ไปได้เว้ยแข็ง มันหลงเลยเดียว วิดีโออยู่ในนี้
ย่ายกย่าย
ยกอย่าห้ามยกเด็ดขาด
อ๋อ
ยี่ตัวเลยมั้ง
โอ้ โอ้สวยสวยสวยใสสวยโอ้ยใสสวยครับ
กินเป็นปลาเลยเว้ย
อืม
ป้าแน่
ไม่ยินที่ ยินที่อยู่เนี่ย
หนึ่งสี่แล้ว
เซียนนั่นนั่น
ไปเนิบเนิบจังดิ
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่เข้าไปแบบนี้
ไปเนิบเนิบจัง
ใส่เล่นงานแล้ว
อืมหน้าใหญ่อะตัวเนี้ย
คงเก่งแล้ว
พูดแบบอ้าเลย
เออ
แต่ขบพ่ออยู่นั่นแหละ
เขา
น่าจะแข้งประมาณเนิบ
ปลาใหญ่เลยนะพี่กัดเลยลูก เอาให้ขาดไปเลย
อาเต็กเล้งว่าไงครับอาเต็กเล้ง
เล็กๆครับ
เออ อาเต็กเล้งเต็มปากก็ด้วย มัดใหม่นะ เปียกเปียกมา
ขาสั่นหมดแล้วอ่ะมือ โดนอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ยขาที่ฟ้าโดน
ไปไปนี่แล้วเปียก เก็บเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
อุ้ยโป้งโป้งเร็วโป้งเร็ว
ไปตักปลานั้นคนนะมาช่วยคนนะ
โอ้ย
ที่ไหม
สี่สี่
เร็ว ระบัดลุด
นะ
กินกันใหญ่ไม่มีคนนึง
มีเปล่า ตักเลยไต ทั้งวันไม่เข็ดแขนเลยครับซี
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วมันนี่รุด ไอ้ยา
ปากกับเข้าข้างเลยสามทาง น้องปูครับ
อุ้ย
อย่านะครับน้องปู
ไม่อยากได้ยินเสียงอุ้ย
ไม่อยากเอาปลาอุ้ยนะครับ อย่ายกอย่ายก
โอ้โหเรียบร้อยครับ
น้องปูครับ
น้องปูนะครับไม่ใช่ปูมิง
หน้าข้างเราที่เป็นกลาง
ผมผมตีไปนู่นได้ไหม
ตอนเย็นนะครับ ช่างโอ๊กจัดไปแล้วอีกหนึ่งตัว ใช่ช่อนเรียน
ย่อยวุ้ย
ช่างโอ๊กช่างไฟครับ
ตีไปหน้า ตีไปหน้าเลย
เหยื่อช่างโอ๊กครับ ตาเบ็ดก็ทำเองครับ อือ
แล้วขึ้นกันเนี่ย อ่ะขึ้นหลบตามเลยปนี้ก็ตุ๊บปะตะ
ซี่ซี่ สักเหลือง เกี่ยวได้เลย
ฮัท มันปือบ้าง
สนุก
ไต่อะไรครับ
ใส่เบิร์ดครับ สามรอบได้เอ็มซีเยอะจัด
โอ้โห สุดยอดไหมครับไต่เบิร์ด
สุดยอด
โอเครอบหน้ามาอีกไหมครับ
มา
มีตังค์ไหมครับ
ไม่
บอกลุงเอ็กนะ
เอ๊ะพากันมาด้วย
บอก เออบอกล่วงหน้าสิบแปดงวดเลย
ลุงภูครับ
บ้านเลย
อุ้ยอุ้ย
นี่รอยรุดรอยเกี่ยวร่างเกยมาเร็วไม่รู้เลย
ยอมแล้วมันยอมแล้วมันยอมแล้ว
ช่อนเลมีอากาศน้อยอ่ะ
วิ่งลึกชิบหาย
คันเวทยูเอลนี่ โดนได้ไงอ่ะ อือหือ
ซีเปล่า อินซี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยกเลย
เอาครับ
เอ้ย
รอเลยเว้ยเจ็บแขนแล้ว
ไอ้อ่ะ
โอ้ยใหญ่เลยครับ
ทั้งวันถ่ายทั้งวันครับ ไอ้ยา
ไม่ใช่ถ้าเขาไม่วิ่งมานั้น
โฉม
โอ้ย
พี่ผู้หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ไป
ไม่เก๋าไม่เก๋า
เอาไม่ใช่มันเล่นน้ำ
ใส่เท่าไหร่
ไอ้หนึ่งจุดสองวิ
ไปทางไหนล่ะ
ชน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 
ฮะ
ชนเลยโว้
อุ้ยชนเลยชนเลยชนเลย
ปล่อยปล่อยให้มันพลากไปก่อน กู้ตามมา
น้องเอ็กลบจ้ะ เขาถ่ายวีโอ
เอ้ย
เอ๊ะกูจะไปก้าวกองแล้ว
ชนเลย ไม่เก๋าไม่เก๋าอุ้ยชนเลยชนเลยชนเลย
โว้ ปล่อยปล่อยให้มันพลากไป
เอาก็ที่เดียวไอ้ติดนะ
โอ้ตัวใหญ่
อุ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
พี่ภูครับ
อันนั้นหน่อยปิดปิด
นี่รอบที่สาม พี่ภูสู้ตายพี่ภูไร้ตายพี่ภูสู้สู้
ไปไปวางก็จะว่างเลยว่างไง
โอ้ชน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 อุ้ยอุ้ยไต่เลยไต่เลยพี่ภู
เราพยายามหลบให้ไกลที่สุดครับ
มาจังหวะเลย โยกนี้ ได้เลยน้ำสิบเมตรกินได้จัง
ไต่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 เลย
แต่เบิดครับ
เย้
รวดอะไรทีเนี้ย
เย้ เย้